เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองไปในทันทีครับกับโอกาสทองของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราโดยเฉพาะใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่สามที่กำลังจะเริ่มต้นนี้ครับโดยเฉพาะประเด็นต้องกล้าเปลี่ยนครับหลังทีมต้องเจอกับปัญหาผู้เล่นตัวหลักมีอาการบาดเจ็บเพราะสถิติชัดมากครับว่าการแข่งขันเนชั่นลีกปีนี้ดาวรุ่งแจ้งเกิดหลายรายและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นไปได้ยังไงมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับมาตามติดควันหลงของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรากันหน่อยครับหลังเสร็จสิ้นภารกิจ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่สองอยู่กับคุณนิกธีทวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แชมป์ครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมครับ โอ้โหเรียกได้ว่าบรรยากาศมันมันแตกต่างจากสัปดาห์แรกชัดเจนนะสัปดาห์แรกเนี่ย
มา
เกมสุดท้ายเราชนะฝรั่งเศส
ครับ
สายตาน้ำเสียงดูมีความหวังดูมีความฝันมากขึ้น แต่พอสัปดาห์ที่สองนะครับอย่างที่เรารู้เราทราบเลยสี่เกมเราแพ้รวดเนี่ยโอ้โหสังเกต อากัปกิริยาของนักกีฬาได้เลยว่าอยู่ในโหมดที่ค่อนข้างจะเศร้านะยิ่งได้เห็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชออสบอกอีกว่าโอ้โหปล่อยโฮกันหลายคนมากเออ
อืม
นี่คิดว่าณสถานการณ์ตอนนี้จะบิวอัพจากตรงไหนก่อนคุณมีประสบการณ์มากที่สุดคุณอยู่ทีมวอลเลย์บอลถ้าเจอเอ่อสถานการณ์แบบนี้บิวอารมณ์ยังไงดีให้กลับมา
เอ่อ ยกตัวอย่างทีมผมก็ได้ วันวันที่แข่งไทยแลนด์ลีกเลกแรกอะนัดที่มันเป็นนัดสำคัญที่เราชี้ชะตาว่าเราจะได้ไปต่อหรือว่าจะต้องไปสู้ต่อในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย
อ่า
วันนั้นเนี่ยเป็นเกมนัดที่หกที่เราเจอกับนครปฐมซึ่งเป็นคู่แข่งก็เราประเมินว่าเราต้องเก็บให้ได้ตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลเราก็นั่งดูกันว่าเจ็ดนัดเนี่ยเราจะต้องบังคับเก็บใครแล้วนัดไหนที่เราสามารถปล่อยได้นัดไหนที่เราสามารถแพ้แล้วเราไม่เสียหายจะใช้คำว่าปล่อยได้แพ้แล้วไม่เสียหายซึ่งนครปฐมเป็นหนึ่งในนั้นแล้ววันนั้นเราแพ้สองต่อสาม
อืม อืม
โอ้โหผมเห็นบรรยากาศในทีมน้องๆก็
อืม
คือมันเครียดผสมกับเสียใจนะครับก็คือ
ครับ
กินข้าวกันไม่ลงหนึ่งละหลังเกมคือเราต้องไปกินข้าวกันไปอะไรกันวันนั้นก็ไปแข่งที่นครราชสีมาก็ทางทีมงานเนี่ยตอนเช้าเนี่ยก็จองร้านหมูกระทะกันเอาไว้น้องๆกินกันไม่ลงกินกันไม่คุ้มค่าเลยวันนั้นยี่สิบคนนะครับ <laughs> รวมทีมงานสตาฟเออก็ต้องกลับมา
อ่า อ่า <chuckles>
ปรับสมาธิกันใหม่กลับมาปรับใช้คำพูดใช้อะไรว่าให้คือโค้ชเองเขาก็ต้องพยายามแบบบอกให้มันผ่านไปแล้วมันเป็นอะไรมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่ว่านักกีฬามันก็เหมือนว่าเขาทำงานของเขาไม่สำเร็จอะเนาะมันก็
อืมอืม
มันก็มีความกังวลอยู่แล้วก่อนที่สัปดาห์สุดท้ายเราพักปีใหม่แล้วก็ไปเล่นกับนครนนท์แล้วเราก็เอาตัวรอดกับนครนนท์ไปได้วันนั้นก็เกือบตายเหมือนกันก็ผ่านเลกแรกไปได้ เออมันก็จะบรรยากาศมันก็จะอย่างนี้แหละมันก็จะแตกต่างจากวันที่เรา ได้ชัยชนะในเกมกับฝรั่งเศสซึ่งเป็นนัดสุดท้าย
อืมอืม
แล้ว หลังจากที่เราชนะฝรั่งเศสปุ๊บอีกวันเราเดินทางกลับเนี่ยคือ feeling ของของความเฮฮาของความโล่งใจมันมันยังอยู่
ฮึกเหิม
และยิ่งวันนี้
อา
มันดันแพ้แล้วเราต้องกลับเลยอย่างเงี้ยทุกคนสะสมมาแต่ความผิดหวังกลับมามันก็เลยภาพมันก็เลยออกมาอย่างที่เห็นอัชราพรให้สัมภาษณ์น้ำตาคออย่างเงี้ยโค้ชออสเองก็ค่อนข้างที่จะดูโค้ชออสเครียด
ใช่ อา
มากเลยนะตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยวันนี้เราจะเห็นได้เลยว่าโค้ชออสหลังเกมไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยแล้วส่งกลับมาให้ผู้สื่อข่าวทำข่าวสองวันแล้วตั้งแต่เกมที่แพ้เช็กกับบัลแกเรียอันนี้บ่งบอกถึงถึงถึงความเครียดแล้วเขาเองเขาก็
สองวันใช่ ใช่
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะนะฮะเออคือมัน
อืม
เป็นเกมที่เราตั้งความหวังเอาไว้ว่าเราจะทำได้อย่างน้อยๆเกมนึงมันก็ไม่แย่ถูกไหมฮะแต่ตอนนี้มันหลุดไปหมดมันหลุดไปหมดสถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยค่อนข้างที่จะเครียดนะครับแล้วก็
ครับ ครับใช่ เออ
เราจะได้พักสองสัปดาห์นะครับก็คือสัปดาห์นี้จะเป็นโปรแกรมของทีมชายสัปดาห์หน้าก็คือ เอฟ ไอ บี ก็คือจะให้ให้พักทั้งหญิงทั้งชายก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าในช่วงพักสองสัปดาห์นี้ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
ทีมงานสตาฟตัวโค้ชน้องๆนักกีฬาเนี่ยจะทำการ recovery จิตใจกลับมายังไง recovery อ่าลบล้างความผิดหวังในสนามที่สองเนี่ยซึ่งมันเป็นสนามที่ มันไม่เกิดขึ้นบ่อยนะไทยจะแพ้รวดเนี่ยออกไปให้ได้อย่างไร
ใช่ใช่ๆ
เออแล้วก็ในอีกหลายส่วนต่างๆฟอร์มการเล่นนะครับ อาการบาดเจ็บ
อืม
อืมตรงเนี้ยจะสามารถที่จะ ผลักดันขึ้นมาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้มากน้อยขนาดไหนเป็นสิ่งที่เราต้องมาตามดูกัน
ใช่ คือบทลัพธ์แบบนี้
หลายส่วน
โคชอ๊อตแกก็บ่นนะ แกก็บ่นเสียดายเกมญี่ปุ่น จริง ๆน่าจะปิดได้
อืม
ถ้าปิดเกมญี่ปุ่น เพราะเราขึ้นแท่น สองศูนย์ เนาะ มันมันมีโอกาส
ครับ
แต่ละ แต่ก็ปิดไม่ได้ อะไรเงี้ย แล้วก็ รู้สึกเสียดายหลาย ๆ เกมที่ควรชนะ อย่างเกมกับ อ่า บัลแกเรียเนี่ยควรชนะ แต่ก็
อืม
ก็ไม่ชนะ มันก็ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย มันก็เลยกลายว่า
ควรชนะก่อนแข่งนะควรชนะก่อนแข่งนะไม่ใช่ว่าแข่งไปแล้วแบบมันเราเห็นไงคือก่อนแข่งอะเราประเมินว่าควรชนะทั้งเช็คทั้งบัลแกเรียแหละอ่า
อืม ควรชนะใช่ ใช่ ๆ แต่พอมันพลาดเป้าไปหมดเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าตอนเนี้ย สิ่งหนึ่งที่หลายคนพูดกันเยอะมาก ก็คือ โอ้โฮ <tsk> สภาพทีมเรา ถ้าพูดตรง ๆ นะ ถ้าวัดกันปอนด์ต่อปอนด์อะ สภาพทีมเกาหลีดีกว่า ถูกเปล่า ถ้าเราดูอะ สภาพทีมนักกีฬาที่เป็นตัวหลักที่เป็นแบบ อ่า อย่าง ฮังโซฮวี คิมดาอิน เนี่ย ยุคโซยองที่ขึ้นมาเป็นดาวรุ่งแล้วทำได้ดี
อืม
อะไรเงี้ย
อีดายอนอืม
มันดู เออมี อีดายอนด้วย มันดูแบบ เล่นได้ บิลด์ กว่า อย่าง อย่างเกมกับโดมินิกันเงี้ย เห็นชัดเลย สู้จริง โดมินิกันนี่ก็แบบ โอ้โฮ มีแบบ มีช่วงเวลาสะง่อง มีอะไรแบบเหมือนกัน พอมาวัดกับ็
ก เซตที่สี่เอ่อเซตที่ห้าตามหลังสิบเอ็ด
สถานการณ์ทีมสาวไทยอะ
สิบสี่ยังลากไปดิวได้นะครับแล้วคะแนนที่ที่โดมินิกันโดมินิกันขึ้นนำสิบห้า
ใช่ใช่
สิบสี่นี่เกาหลีได้บุกด้วยนะครับแต่ไปตีติดบล็อกแล้วก็คะแนนสุดท้ายเนี่ย
ช่วย ใช่
โดมินิกันเสิร์ฟแล้วเกาหลีตีออกไปเอง <laughs> นะครับ
ใช่ใช่
เออเออ
นี่แหละนี่แหละ
เออ
มันดู มันดูไอ้ฟีลลิง ดูความแบบทุกอย่างอะ ความสดด้วย ผมเป็นห่วงเรื่องนี้เรื่องเดียว คือประเด็นที่โคชอ๊อตให้สัมภาษณ์ว่า ต้องให้ทีมแพทย์ติดตามอาการของชัชชุอรและก็หัตถยาอย่างใกล้ชิดเลย
อืม
เออนี่แหละ
อืม
นี่แหละ นิกที่แบบน่าเป็นห่วง เพราะผมมองว่ายังไงชัชชุอรก็ยังเป็นแบบเป็นนักกีฬาที่เราหวังอยู่นะ เพราะว่าโห
อืม
ถ้าไม่มีชัชชุอรไปอเมริกาเนี่ย โอกาสที่แบบจะรอดไม่ว่าอะไรเงี้ย มันก็ ห้าสิบห้าสิบ เลย นิกว่าไงเรื่องนี้
แม้กระทั่งมีก็ตอนนี้ก็ห้าก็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 ไม่ได้ต่างจากเดิมมากแล้วเพราะผมดูแล้วว่าคือไปมันต้องพร้อมอ่ะมันครึ่งกลางเงี้ยมันไม่มีประโยชน์แล้วอ่ะพี่แชมป์มันพิสูจน์มาสองมาสองสนามแล้วอ่ะมันมันไม่ได้มันก็มันก็ไม่ต้องเอาไปแล้วอ่ะสำหรับผมนะใครจะมองไงแล้วแต่เออ
ใช่ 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 หรือหรือ หรือเลือก หรือเลือก เลือกเลย ปี ปรับเลย
ใช่
มันต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหม
คือ
ถูกไหม เห็นตรงกันไหม?
คือต้องกล้าต้องกล้าแล้วอ่ะอืมมันคือครั้งแรกสนามแรกมันยังพอพอเข้าใจได้ว่าเออโอเคมันเผื่อเผื่อหวังว่าจะช่วยได้ในบางโมเมนต์ช่วยได้ในบางเวลาที่เราต้องการแล้วบางสถานการณ์คับขันหรือว่า
อืม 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 ๆ
อยู่ดีๆมันอาจจะดีขึ้นแต่ว่านี่มันผ่านไปสองสนามแล้วอะเราใช้งานชัชชุออนได้อยู่ สองสาม เกมเองแล้วเป็น สองสาม เกมที่ได้เกมละเซตได้เกมละครึ่งเซตได้เกมละ สามสี่ แต้มอย่างเงี้ยมัน
อืม
ผมว่าตรงนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วอะเออมันผ่านการพิสูจน์มาแล้วไงของบางอย่างมันไม่ได้พิสูจน์มันลองได้ไงแต่นี้มันมันลองแล้วอัจฉราพรเราก็เราก็ลองแล้วเต็มที่แล้ว
อืมๆ อืม
ตอนนี้ทุกอย่างทุกอย่างมันถูกเอ่อผ่านการทดสอบไปครบแล้วสำหรับนักกีฬาที่เรายังหวังอยู่ว่าว่าเขาจะกลับมาได้
ครับ จะกลับมา ใช่ๆ
อืมเขาจะกลับมาได้ในในแง่ของทั้งอาการบาดเจ็บแล้วก็ในแง่ของผลงานส่วนตัวแต่มันไม่ได้
อืม
มันก็มันก็น่าจะคือไม่ได้แล้วอ่ะเออนะฮะ
คือ คืออย่างงี้ คือผมก็คิดว่าชัชชุอรน่ะติดไปอยู่แล้วแหละ แต่ว่าหลักๆอ่ะ สิ่งที่ต้องปรับก็คืออาจจะเป็นปรับเรื่องกลยุทธ์ของทีม ต้อง ต้องแบบเตรียมรูปแบบทีมใหม่เพื่อที่จะใช้แบบเต็มๆอ่ะ เราเห็น เราเห็นหลายๆ หลายๆคนที่แบบพร้อมแล้ว อย่างออมสิน อย่างโมเม ใช่ไหม อย่างน้องเฟิร์น
อืม
อะไรเงี้ย มันก็ ก็กลับมาแล้ว และอย่างก่อน ก่อนเข้ารายการเนี่ยผมแอบแวบไปดู ยู ยี่สิบเอ็ด ซ้อมมา ก่อนไป วี ที วี ก็เห็นชุดใหญ่อยู่สามคนนะ
ครับ อืม
เห็นน้องใบเตยณัฐิมา
สี่เลยมั้งมี
เห็นกติกาแก้วพินเออ
ห้าเลยมั้งเออ
แล้วก็
น้องโยก
อ่ะน้องหยกด้วย แล้วก็น้องแบมด้วย
น้องโยกกีตาร์
น้องแบม
กีกีตาร์แบมอาจจะไปซ้อมเฉยๆอาจจะได้ไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับมีกีตาร์มีนกวิรัญยุพาอะไรพวกนี้คือใครที่เป็นชุดใหญ่แล้วไม่ได้ติดทีมไป
เออๆ
วี เอ็น แอล อ่ะเขาก็ขนไปซ้อมกับชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดอ่าแต่ว่าคนคนที่ได้ไปก็อาจจะไม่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 ใช่ทุกคน
ใช่ๆ ใช่
คนที่ได้ไปก็จะก็จะมีหยกเนี่ยชัวร์ๆอ่ามีหยกชัวร์ๆเพราะผมคุยกับน้องนะครับแล้วก็เอ่อมีกติกานะครับ
แล้วแล้วท อืม อืมอืม
อืมแล้วก็น่าจะเป็นใบเตยนะที่มากรุบแก้วน่าจะได้ไปยู
ๆ ณัฐิมาเห็น
ยี่สิบเอ็ด
เห็นอยู่ ซ ซ้อมอยู่ เอ
แต่ที่เหลือที่เหลื่อที่เหลือไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
อ ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ที่ ที่เรามั่นใจแบบนี้ ที่เราสองคนเห็นตรงกันก็คือ มันก็ถึงเวลาที่อาจจะต้องมีการปรับทีมใหม่ เพราะว่าก่อนเข้ารายการผมก็ชวนคุณนิกคุยเรื่องนี้อยู่ว่า เฮ้ย
อืม
วี เอ็น แอล สัปดาห์ที่สองเนี่ย ดาวเด่นกลับกลายเป็นดาวรุ่งขึ้นมาหลายคนนะ ถูกป่ะ
อืมครับ
อ่า อย่าง อย่าง ตัวฝรั่งเศสที่เราคุยกันเนี่ย เอ็น ดี ไอ เอ ใช่ไหม
ครับ
นี่คือแบบของดีนะ ของดีเลย คือ คือเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติฝรั่งเศสก็จริง แต่ว่าเขาไปฝึกฝีมือความสามารถในอเมริกามานะ
ฮะ
เขาไปโต ไปโตอเมริกา ไปทำ ไปเล่นวอลเลย์บอลอเมริกา แล้วก็มาช่วยฝรั่งเศส
อืม
ถือว่าเป็นมิติที่ผมว่าน่าจะเป็นนักกีฬาคนใหม่ที่หลายชาติแม้กระทั่งชาติใหญ่ๆก็ยังจับทางไม่ค่อยจะถูกเนาะ ผมบอกคนนี้
ใช่
คนนี้ว่าจริงๆเกมเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยคนนี้อันตรายนะ แต่วันนั้นไม่มาไง ถ้ามาไทยเหนื่อยนะ นิกว่าไง
แน่นอนแน่นอนเราจะเห็นเลยว่าอีกเจ็ดนัดเนี่ยเขาเขาเล่นได้ทุกนัดนะครับยกเว้นวันที่เจอกับไทยแต่วันที่เจอกับไทยขนาดว่าเขาก็เล่นได้บ้างไม่ได้บ้างเขาก็ยังเกือบยี่สิบคะแนนนะนะฮะ
เออ เออเออ
เออก็ก็ก็ยังคะแนนเยอะเยอะกว่าทีมเราบางนัดที่นักกีฬาบางคนพีคด้วยซ้ำถูกไหมฮะ
ๆ ๆ อา
เออก็วันที่เจอกับไทยก็ต้องยอมรับว่าโชคดีที่วันนั้นเราปิดเขาได้พอสมควรนะครับแล้วก็อาจจะเป็นวันที่คือคือพวกนี้บางทีมันก็แปลกนะพี่พี่แชมป์บางทีชาติยุโรปพวกนี้
อา ใช่ใช่
เอ่อคือเล่นในลีกแบบว่า ตุรเล่นในลีกยุโรปเล่นกับทีมชาติเล่นในเล่นในชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่าคือเขาเล่นกับกลุ่มก้อนเขาเองอ่ะเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงตียังไงแต่พอมาเจอกับชาติเอเชียที่บล็อกมันไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยบางทีเขาก็มีเป๋เหมือนกัน ปรับปรับตัวเหมือนกันก็ต้องเล่นกับคนตัวเล็กมันก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะปรับได้เลยในในทันท่วงทีนะฮะเออแล้วซึ่งด้านมาเป็นเกมที่ฝรั่งเศสประสบกับ
อืมๆ ๆ อืม อืม ๆ ๆ
เรื่องนั้นพอดีในเกมวันนั้นที่เจอกับเรา
เออ เราก็เลยโชคดีได้
เออแต่
ได้ ได้ชัยชนะจากเกมนั้นนะ เพราะจริง ๆ ผมมองว่าฝรั่งเศสปีนี้โคตรดีนะ
ใช่ เจอกันพรุ่งนี้อาจจะไม่รอดก็ได้นะครับไทยกับฝรั่งเศส <laughs> สมมุตินะเออนะฮะว่าตอนตอนนี้ตอนนี้เขาพร้อมแล้วแล้วเขาเต็มแล้วฝรั่งเศสเล่นได้ดีขึ้นมากในสนามที่สอง
เออ ๆ ๆ ใช่ๆความมั่นใจด้วย เขาเขาไม่ได้มีแค่
อืม
เอ็น ดี ไอ เอ อย่างเดียว ยังมี Best Digger ชื่ออะไร
อืม
เกลลินเหรอ
อืมเกลังเกลัง
เกแลงนี่ก็ ก็ โอ้โฮ
อืม
ดูดิ ดูครบเซตมากอะ ดูน่ากลัวอะนะ
ก็จริงๆลิเบโรตัวลิเบโรตัวนี้เราคุยกันมาตั้งแต่พรีวิวก่อนเจอฝรั่งเศสเราว่าดีนะแต่วันที่เจอกันเราก็ไม่มาอยู่ดี
ก็ ก็ไม่มาไงก็ผมก็บอกว่า
นะครับ ก็ไม่มาเออเออยูเลตเกลังนะครับ
เออ ทำไมไม่มา เออ อาก็ไม่มาไม่มา
อืมปัจจุ ปัจจุบันเล่นอยู่กับมิลานในอิตาลีเล่นอยู่ทีมเอโกนูอืม
อืม เห็นนะ เนี่ยฝรั่งเศสก็มาดี
เอโกนูซิล่า
แล้วก็ เอ่อ ยังไงอะ เซอร์เบียกับ <chuckles> แคนาดา ก็เป็น สอง ชาติที่ทำผลงานไม่ดีในสัปดาห์ สอง ด้วยกันทั้งคู่นะ
ครับแพ้รวด
เซอร์เบียนี่ไม่ ช
เซอร์เบียแคนาดาไทยนี่แพ้รวดสี่เกม
ไม่ชนะ เอ๊ย แคนาดาชนะเกมหนึ่งเปล่า หรือว่าแพ้หมดเลย
แพ้แพ้หมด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 ้
โอ เออ ๆ แต่ แต่ก็ติดมาเป็น leader stat เหมือนกันนะ เออ ก็แปลกดีเหมือนกัน
คือ stat สะสมมาจากตั้งแต่สี่นัดแรกไงแล้วบังเอิญว่ายังไม่มีใครทำลายสถิติได้ในสนามที่สองนะครับ
เออ อาใช่ ใช่ Best Setter นี่ก็เซอร์ไพรส์นะ
จางซือเซียน
จางซือเซียง
อืม
เออข
ก็จีนจีนจีนใน วี เอ็น แอล ฤดูกาลนี้เขามีการปรับทีมใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ดาวรุ่งเยอะอะ ฝีมือดีหลายคนเลยอะอิจฉาเลยอะ
เขาเขาเอาโค้ชที่ทำ ยู ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาโปรโมทเต็มตัวแทนที่ของทางไช่ปิน ที่ผลงานในโอลิม
ขไข่บิน ไข่บินหรือไชบิน
<laughs> เออไคบินก็ใช่ปินใช่ปินนะครับที่ผลงาน
อาๆ ๆ
ในโอลิมปิกไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์นะครับก็ลองใช้โค้ชที่ทำเด็กขึ้นมาเพราะว่าไอเด็ก
อา
ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เจ้าหยงเขาทำมาหลายปีเนี่ยมันก็พร้อมที่จะโตเล่นชุดใหญ่แล้วในปีนี้มีการปรับเปลี่ยนสไตล์หลายอย่างโดยที่ใช้แกนที่เป็นผู้เล่นชุดใหญ่ประคองอยู่
อืมๆ อืม
สองสาม คนนะครับก็คือกงเสียนอยู่แล้วก็
อืม
บอลเร็วเขาหวังหยวนหยวนรวมไปถึงลิเบโร่หวังเหมิงเจียนะครับมือเซตนี่
อือๆ
ยกเซตเลยมือเซตเราจะคุ้นเคยกับจีนในพวกอะไรอ่ะเหยาตี้ ใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้อ่าหรือว่าจะเป็นไอคนที่
อืม
ที่เล่นโอลิมปิกก็เตียวลินอยู่ก็หายไปหมดสร้างใหม่ อืมแต่กลายเป็นว่าไม่สุด
อืม
ไปได้เรื่อยๆอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ผลงานไม่ได้แจ่มจ้านมาก
ไม่ค่อยทรุด
แต่ก็ก็ไม่แย่
แต่ แต่ masterpiece เขามีเกมหนึ่ง เกมที่เขาโค่นญี่ปุ่นน่ะ ผมว่าเขาแต่วันนั้นญี่ปุ่นก็พัก
อืม
ๆ หลาย ตัวหลักหลายคนนะ
ผมว่าญี่ปุ่นเองเองช่วงหลังมีปัญหาในการเจอกับชาติเอเชียนะ <laughs> ก่อนเกมก็เป็นเหนือจะเหนือกว่าจีนเยอะพอสมควรเหมือนกันวันนั้นอืม
อ้าว เหรอ ๆ เออ ๆๆเออเออ ก็ ก็ ก็จริง ก็จริง เจอกับเกาหลีวันนั้นก็เหนื่อย เจอกับไทยล่าสุดก็เหนื่อย เจอกับจีน
อืมนะฮะเออเออครับส่วนมือเซตยังไม่ค่อยได้ตามนะครับจางซือเซียนแต่ว่าคือ
จีนล่าสุดแพ้เลยเออ ๆ
assist ให้เพื่อนเยอะขนาดนี้ก็ก็คงจะไม่ธรรมดาแหละอืม
เขาบอกมีลูกศิษย์ของ ของใครอะ ของโคชเราอะ อยู่ในทีมชุดนี้ด้วย ลูกศิษย์ที่เป็นเซตเตอร์อะ เออ
ของของโค้ชเฝิงคุณเหรอ
อา ๆ มีลูกศิษย์มีลูกศิษย์
คนนี้หรือเปล่า
ไม่ ไม่แน่ใจ แต่ ข แต่เซตเตอร์ของจีนเนี่ยเขาพูดหลายคนว่า
เออ
ค มีอนาคต มีอนาคต น่าจะเป็นคนนี้แหละ
ครับ
เออเราก็เห็นฝีมือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อืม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 
เซตเตอร์จีนก็ได้รับคำชื่นชมทั่วโลกอยู่แล้วนะ
อืมอืม
ฝีมือดี
ครับก็ก็จีนก็ไม่เคยขาดมือเซตดีๆนะว่ากันตามตรงนะ
เออหลัก ใช่ ใช่ๆ
อืม
อีกคนก็คือ
ขอขอ
ฮะ
ขอพูดถึงนี่นี่หน่อยเคอร์ตาชิตหน่อยคนสวยนะฮะอืม
อืมลืมไปเลยนะเนี่ย
สวยสวย สวยที่สุดในสวยที่สุดในทัวร์นาเมนต์
สวยนะ สวยมาก สวย สวยจริง สูงยาวเข่าดี
โอลิมปิก
สวยแบบโอ้โฮ
โอลิมปิกปีที่แล้วก็สวยที่สุดผิวพรรณดีหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มยังเด็กอยู่มากนะครับเห็นหน้าเคอร์ตาชิตนะฮะ
เออ สู้ สู้น้อง Karakurt ผมได้เหรอ?
โอ้โห
<laughs>
เมื่อคืนวัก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 ไม่ออกแล้วเมื่อคืนวักแล้วอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะเออเจอกับบราซิลนะครับ
เออ เออๆเจอบราซิลโคตรมันเลยอะ โอ้โฮมันชิบหาย
มันมากมันมากเคอร์ตาชิตนี่ก็จริงๆอายุยังน้อยแล้วก็ขึ้นมาเป็นตัวหลักของเซอร์เบียได้เร็วมากตอนโอลิมปิกปีที่แล้วที่ปารีสเขาก็เป็นตัวจริงแต่เซอร์เบียปีที่แล้วก็ไม่ดีเหมือนกันตกรอบสองเหมือนกันนะครับ
เออ ๆ อืม อืม เออเซอร์เบียนี่ก็น่าสนใจนะ
ก็ แต่เขาจะมีทีเด็ดในเรื่องของการบล็อกในส่วนของเคอร์ตาชิตนะโอ้โหเขามือเขาจะ ค่อนข้างที่จะจับทางบล็อกได้แม่นแล้วก็ เอ่อล้วงไปบล็อกในฝั่งคู่แข่งได้ยอดเยี่ยมมากนะครับเป็นคนแข็งแรง
อ๋อเออ
อืมเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับเห็นหน้าเคอร์ตาชิตนะครับอืม
ๆๆ เออ กล้องจับบ่อยคนนี้สวย
อืมสวยมากสวยมาก
น้องมายู อิชิกาวะ ก็ไม่มี ไม่มีข้อสงสัยเลย เล่นดี ทัวร์นาเมนต์เนี้ยโคตรดีเลย
ไอตอนตอนนี้ขึ้นมาเป็นว่าเล่นเกมรับดีใช่ไหมฮะมายูชิกาวะ
อารับดีก็มีวาดะไง
อืม
วาดะเสิร์ฟหนัก เสิร์ฟแน่นทุกลูก คือแบบอุกอัก อุกอัก คือวาดะไม่ใช่นักกีฬาเสิร์ฟเอซนะ หลายคนบอก อ้าว ทำไมว่าเขาเสิร์ฟดี ทำไมไม่เอซเลย โอ้โฮ แต่ลูกเสิร์ฟเขาทำลาย Center Zone เนี่ย ยับเลยนะ ถูกไหม
ทำลายทำลายโซน
เออ
defense นะครับของคู่แข่งได้ทำให้มือเซตต้องวิ่งเยอะ
เออ
คือเสิร์ฟที่ดีนี่ไม่จำเป็นต้องเอสอย่างเดียวนะครับเสิร์ฟแล้วให้ทีมรับสะดุ้งได้ก็ถือว่าเป็นเสิร์ฟที่ดีแล้วเสิร์ฟที่ดี
โอ้โฮใช่
เสิร์ฟที่ดีไม่ใช่การเสิร์ฟใช้พลังทำลายล้างนะครับเสิร์ฟ float ก็ได้แต่ว่าให้บอลแรกของคู่แข่งมันเบี้ยวมันวิ่งก็ถือว่าเป็นเสิร์ฟที่ดีหมดแหละนะครับ
ใช่ ใช่ๆ
อืมไม่จำเป็นต้องแรงแรงอย่างเดียวอืม
เออ
นะฮะ
เนี่ย ก็ชวนคุยเรื่องนี้ก็จะเห็นได้ว่า Stat Leader ในสัปดาห์ สอง เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาวรุ่งหน้าใหม่เยอะมาก แล้วก็ถือว่า
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะของสัปดาห์สองมั่งน่าจะรวมตั้งแต่หนึ่งถึงสองนะนะครับเออนะครับอืม
อา น่าจะรวมอ่ารวม ขออภัยรวมรวมมาหนึ่ง กับ สอง อะไรเงี้ย แต่ก็ยังเห็นภาพอยู่ว่าปีนี้การแข่งขันมันคือดาวรุ่งจริง
ครับ
ซึ่งคราวนี้ก็จะมากลับมาสู่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรา
อืม ครับ
ถ้าในเคสที่จะไม่มีทั้งชัชชุอรและหัตถยาเนี่ย ถ้าจะจัดตัวลงวันนี้เลยเนี่ย โดยอ้างอิงว่าเดี๋ยวจะซ้อมชุดนี้ไปใส่สัปดาห์สี่เนี่ย เราจะคุยกันว่าแต่ละตำแหน่งควรเป็นใครบ้างนะครับ
อืม
เอาเซตเตอร์ก่อน ถ้าปรับเลยโค้ชเราจะปรับ
ตอนนี้มันมันมันสองสองกระแสนะครับเซตเตอร์บางคนเขาก็เชียร์ให้ใช้
เออเซตเตอร์สองกระแสจริงนะ
ให้ใช้นุกนิกไปเลยเพราะนุกนิกเองก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าก็มีมีความชัวร์แล้วก็มีความเข้าใจเกมค่อนข้างสูงยิงได้ค่อนข้างแม่นอาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ยังมองว่าพรพันธ์เองก็ยังเป็นคนที่สามารถที่จะขู่คู่แข่งได้อ่ามีการเล่นที่ค่อนข้างแพรวๆนะครับ
อืม
อืมตรงนี้ก็ผมตัดสินใจให้ไม่ได้นะครับก็ก็อยู่ที่ว่าโค้ชเขาชอบใคร
อืม ก็ผม ผมก็ใช้ ผม ผมว่าโค้ชชอบ ชอบพรพรรณแหละ หลักๆจริงๆพรพรรณปีนี้หัวเสาไม่มา
อืม อืมเดี๋ยวพรพันธ์ก็อาจจะได้ลงก่อนอืม
อาใช่ แต่ก็สับกันไปเวลาเปลี่ยนหน้าสามลงมาก็จะมี
อืม
มีมา แต่ว่างวดนี้พอ
ครับ
พอปรับอะ ถ้าเอาดาวรุ่งลงมา ก็มีโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นนุกนิกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ได้
ใช่ก็เป็นไปได้หมดอืม
เพราะเขาซ้อมมาแบบนั้นถูกไหม
ครับ
เออ ในตำแหน่งลิเบโร่อะ ลิเบโร่ลงตัวยัง
กลายเป็นสัปดาห์นี้เนี่ยน้องเอ๋ยกัญญารัตน์ก็ก็
น้อง น้องเอ๋ยเกิดเหรอ?
ก็ก็ก็โอเคอะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ดีทุกนัดอืม
อา ๆก็ตามตามประสบการณ์
อืมอืมมีมีมี มีซุดบ้างเหมือนกันนะครับ
เออ
อืมผมว่าสัปดาห์ที่สามน่าจะเปลี่ยนแบมกลับมาอืมคือเปลี่ยนรถได้ยังไงก็ต้องก็ต้องอยู่อะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอะยังไงเขาก็เป็นพี่ใหญ่
อ๋อคิดคิดว่า
อืม
คิดว่าแบมน่าจะกลับมาใช่ไหมน้องเอยก็ยังไม่ได้
แต่น้องแต่น้องแต่น้องเอ๋ยก็ไม่ได้แย่นะครับสนามที่สองเนี่ยเออเออเออไม่ได้แย่เลยนะครับ
โอ้โฮดีนะ ดีเหลือเชื่อดีเหลือเชื่อ
อืมแต่มันน่าจะเป็นสนามที่มันต้องใช้คนเคี้ยวๆหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันอืมเดี๋ยวค่อยว่ากันใกล้ๆก็ได้ตรงนี้อืม
เออๆ ผู้มีประสบการณ์ อา ผู้มีประสบการณ์มานะ อ่ ตำแหน่งอะไรวะเนี่ย Middle Block Middle Block ปรับไหม?
มินนบล็อกก็ต้องรอดูว่าเตยหายเจ็บไหมนะฮะเตยไม่หายเจ็บก็คงจะเป็นทัดดาวกับน้องไก่วิมลรัตน์โดยที่มีน้องโบมาคอยซับแล้วก็น้องเปียโนอาจจะ
น่าจะลง
อาจจะมีโอกาสได้สอดแทรกเข้ามาแล้วสนามเนี้ยอืม
อ๋อ น้อง น้อง โอ้โฮ น้องเปียโน น้องเปียโนเปิดตัวนี่เลยเหรอ เออ น่าสนใจนะ
อืม
น่าสนใจ
ครับ
แล้วถ้าเป็นดาวรุ่งลงอะ
อืม
ถ้าเป็นดาวรุ่งลงก็ ก็นี่เลยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอลเร็วยังไงก็ต้องมีมีประคองคนหนึ่งเราลุ่งได้คนหนึ่ง
ต้องมีทัด ต้องมีทัดดาวนะเพราะว่าทัดดาวฟอร์มเด็ดมาก
อืมยังไงทัดดาวก็ต้องอยู่
เออ มองคล้าย
อืม
ๆ กัน หัวเสาอะ หัวเสา เออ อันนี้ตำแหน่งที่คนดูอยากรู้ว่า ถ้าให้คุณเลือกดาวรุ่งไป สู้ที่อเมริกา
เอ่อ คือตอนนี้ออมกำลังฟอร์มดีนะครับ
เออ
ปฏิภาณทวิสูตรกล้าตีกล้าใส่กล้าเสิร์ฟ
อา อา
อืมเกมรับก็เต็มที่คือตอนนี้ออมออมเล่นเล่นคือคือทางชีวิตที่มีเนี่ยออมใส่หมดเลยนะเท่าเท่าเท่าที่เราเห็นมาในในในสองเกมสุดท้ายเนี่ยที่เขาได้โอกาสเนี่ยนะครับ
อา <chuckles> อา
เออถ้าแข่งพรุ่งนี้ต่อออมก็เป็นตัวจริงนะครับแต่ว่านี่มันพักสองอาทิตย์ก็ต้องดูคนอื่นด้วยว่ากลับมาแล้วจะซ้อม
อา
ซ้อมได้ดีแค่ไหนแต่ผมว่าโค้ชออสเห็นอะไรบางอย่างแล้วแหละก็ก็คงจะวางออมให้ขึ้นมา เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบในเกมบุกด้วยแล้วแหละจากที่ช่วงช่วงสนามแรกแล้วก็สนามที่สองช่วง สองสาม เกมแรกก็เหมือนเดิมคือสาย support แต่ตอนนี้ด้วยความที่บุ๋มบิ๋มเจ็บเพียวเล่นไม่ได้
อา ครับ
เอ่อยูฟ่าเองก็ down ลงไปออมก็คงต้องขึ้นมาแหละเป็นเบอร์หนึ่งของทีม
อืม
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 รวมกับทางน้องเฟิร์มวิศราเพราะว่าเอาว่า เอาว่า ถ้า ถ้าขึ้นหน้าด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้แล้วบอลไม่สวยแล้วต้องต้องเลือก ต้องเลือกนะ ตีบอลสู้กับบล็อกเนี่ยเลือกเฟิร์นวริศรากับเลือกออมเลือกยกให้ผมก็ต้องยกให้ออมก่อนตอนนี้ถ้าอยู่ในสนามอยู่ในสนามคู่กันอ่ะ
อาๆ ๆประสบการณ์
อืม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 ยังยังกล้าระเบิดเท่าไหร่แต่ว่าน้องน้องเฟิร์น speed บอลยังก็ยังก็ยังเป็นรองออมอยู่ดี
เออ
นะครับดีคนละอย่างดีคนละอย่างอืมนะครับแต่ความ
อาๆ บีหลังอะบีหลังเลือกไม่ยากนะ
เนี่ยพี่อย่างเป็นอย่างอยากพูดเรื่องนี้เพราะว่าคือผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากเลยพอโมเมเล่นดีเนี่ยก็ถล่มด่าไปที่ทางโค้ชออสว่าทำไมไม่เอาลงตั้งแต่เซตแรกไม่เอาลงตั้งแต่เซตที่สองคือคือต้องให้เข้าใจว่า ว่าเอ่อตรงนั้นที่คนที่ทำหน้าที่เขาคือพิมพิชยา ก๊กรัมย์ <laughs> นะฮะแล้วบีมเขาก็ไม่ได้ทำอะไรของเขาผิดพลาดเลยนะครับแล้ว
อืม
มัน มันจะบ่งบอกได้ไหมว่าเอาโมเมสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วโมเมจะเล่นได้แบบเนี้ยเออก็อยากให้เข้าใจตรงนี้นิดนึง อืมพี่แชมป์เข้าเข้าเข้าใจ
อืมๆ
feel ไหมเออ
เข้าใจฟีล แล้วตอนเนี้ยพี่
ว่า
พี่ พี่ พี่ต้องถามนิก ตอนเนี้ยโมเมเล่นตำแหน่งอะไร
เล่นบีหลัง
เมื่อ เกมที่เมื่อวานนี้ก็คือบีหลังใช่ไหม?
บีหลังเวลาเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเป็นคู่อ่ะคุณเห็นปะล่ะเอามือเซตกับบีหลังลงมาเออ
อาใช่ ๆเขาเขา ใช่ใช่ เขาจะเปลี่ยนเป็นคู่ คือผมแค่ แค่แบบ แอบสงสัยว่า มันไปเล่น มาเล่นหัวเสาได้ไหม?
เขาก็คงเล่นได้แหละเพราะว่าที่เกาหลีเขาเขาก็เล่นตรงนี้เขาก็รับบอลนี่ใช่ไหมล่ะแต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าไอ้ตำแหน่งหัวเสากับบีหลังเนี่ยมุมตีมันคนละมุมคือต่อให้บางคนที่เล่นบีหลังมันมาเล่นหัวเสาได้แต่มันตีไม่ถนัดเท่าบีหลังหรอก
ไม่ได้ใช่ไหม? อาเขาก็รับ
คุณเชื่อผมเถอะ
อืม
น้องหยกน้องหยกนันพัฒน์บุญจคำเนี่ย
อืม
ช่วงเล็กแรกที่เล่นกับผมที่แฮนด์แฮนด์เนี่ย
ครับ
เขาปรับมาเล่น หัวเสาทั้งที่เขาเป็นบีหลังอาชีพเพราะว่าการมาของทางน้องหยกอชิรยาพรนะครับน้องหยกอชิรยาพรนี่ก็จะเป็นสไตล์ที่บอกว่ารับบอลไม่ได้เลยก็ต้องเอาไปเล่นบีหลังไม่ต้องรับนะครับ
อืมๆ อืม ๆ
เขาก็เล่นได้แต่ว่ามานั่งคุยกันหลังเกมเขาบอกพี่ไม่ได้ถนัดหรอกแต่ว่ามันหน้างานโค้ชให้เล่นมันก็ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับผมถามว่ามุมตีมันต่างโอ้ต่างกันเยอะมากมายก่ายกองมันไม่ใช่บีการตีบีหลังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าคนที่รับบอลไม่ได้เอาไปเล่นบีหลังจะได้ไม่ต้องรับไม่ใช่มันมีมุมถนัดของนักกีฬาอยู่นะครับ
อ๋อเออ อา อ้อๆ
อืมก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าไอไอ
ๆ ๆ ๆ
ช่วงเวลาพักนี้มันมีเวลาสองสัปดาห์นะครับมันนานนานกว่าที่ผ่านมาคือมันสัปดาห์เดียวใช่ไหมล่ะฮะเออ
ครับ ใช่ ๆ
ทีนี้ก็ต้องดูว่าโค้ชออสเขามองตรงนี้ยังไงเขาจะมองว่า จะเอาบีมไปยืนหัวเสาหรือเอาโมเมไปยืนหัวเสาไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ว่ากันไปแต่ที่แต่เกมที่ผ่านมาเนี่ยคือ
อืม อืม เข้าใจ
คือเมื่อวานเนี่ยคุณก็ถล่มว่าเขาเพราะโมเมเขาลงมาเล่นได้แต่ก่อนหน้านั้นโมเมเขาก็ได้ลงแบบนี้ทุกนัดนะเขาก็สองสามคะแนนสี่คะแนน คุณก็ไม่ได้พูดกันถูกไหมนะพอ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 นักกีฬาเขาลงมาทำได้ปุ๊บคุณก็ไปด่าโค้ชเองผมว่ามันก็ไม่ถูกไม่แฟร์
อา ก็ก็นั่นแหละนั่นแหละ ผม ผมถึง ถึงต้องถามคุณว่าวันนั้นน่ะ
อืม
วัน วัน วันที่เจอบัลแกเรียล่าสุดเนี่ย โมเมรับจ็อบทางไหนเป็นหลัก เพราะดูแบบ เอ่อ เสิร์ฟก็ดี ตบทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำอะไรอย่างเงี้ย
บีหลัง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 เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่บีไม่ได้อยู่ในสนามคู่กับโมเมคือสองสองคนเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่คนเดียวเขาจะเป็นบีหลังอยู่แล้วแต่มันจะมีอยู่นัดหนึ่งมั่งที่เขาเล่นคู่กันในสนามแรกอะที่วันนั้นโค้ชออสลองอะ
หลังไหม? อ๋อ
ที่ทน
อาๆ
กระแสไม่ไหวอะลองเจอใครจำไม่ได้แล้วพี่แชมป์เจอใครวะ
ได้ไหม?
เอ่อตุรกี อืม
โอ้โฮ เจอของแข็ง
อืม
อืม
อืมอืมก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแหละ
อือ ๆ ๆ ก็
เออคือคือเอาทั้งเอาทั้งบีมเอาทั้งโมเมไปตีหัวเสาผมก็คงไม่ถนัดทั้งคู่อะแต่มันถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้แต่มันไม่ได้ไม่เต็มไม่เต็มศักยภาพ
เออ ค แต่ว่าแต่ว่าโคชอ๊อตใช้ ใช้บีมเล่นหัวเสาไหม ทัวร์นาเมนต์เนี้ย?
ใช่วันนั้นใช้บีมเล่นหัวเสาวันที่ลงคู่กันนัดนึงอ่ะ
เออเออ ๆ นั่นแหละนั่นแหละ
อืมอืมนี่นี่ก็รับบอลก็มีปัญหา อืม
อืม นี่แหละน่าสนใจ เพราะว่า
อืม
มันคงต้อง อันนี้คิดเป็น เป็นเบื้องต้นมาก่อน เพราะเราเห็นแล้ว สอง สัปดาห์แรก ตัวหลักเราไม่ไหวจริง ๆ นะครับนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงทั้งชัชชุอรที่เจ็บนะ
อืม
อัจฉราพรก็ยังดูไม่ค่อยมั่นใจ ตอนนี้คือสภาพจิตใจไม่ค่อยดีด้วยซ้ำ
ไม่มีเรื่องมั่นใจแล้วโอ้โหตอนนี้ไม่ไม่มีมั่นใจแล้วความมั่นใจมันไม่ได้แล้วผมว่าตอนนี้มันเป็นที่ผลงานต้องของเขาละที่ ที่เขา เขาอยู่ในช่วงฟอร์มตกรุนแรงละไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องความมั่นใจละอืม
คือ คืออาจจะต้องไปเรียกฟอร์ม อย่างน้อยถ้าจะกลับมาก็กลับมา ฟรี วีลีกนู่นน่ะ
เออไปตีกระจายในซีวีลีกไปถล่มไปปล่อยเขาเรียกไปไปปล่อยความอัดอั้นในนั้นดีกว่า
ไปวัดเออ ตี อา ๆ ก็
เออเอออืม
เป็นไปได้ต้องไปกระ ตบตู้เย็นหน่อย อะไรเงี้ย นะ <chuckles> อ้าว
อืม
วันนี้คุยสั้น ๆ สบาย ๆ ครับ เดี๋ยว เอ่อ สาวไทยจะพัก หนึ่ง วัน ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็จะกลับมาอีกทีวันพุธ กลับมาซ้อม
ในการฝึกซ้อมใช่ไหมอืม
แต่ช่วงนี้ก็จะมี วอลเลย์บอลหลายรายการอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเกาะติดเอ่อ
ครับ
ยู ยี่สิบเอ็ด วี ที วี
อ่าเริ่มวันไหนอะฮะ
และ ไม่แน่ใจผมยังโปรแกรมไม่มีในมือ แต่เมื่อกี้เห็นแวบๆมี ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกด้วยนะ ก่อน ก่อน วี เอ็น แอล อะ
ยูสิบของที่จะของคือของไทยใช่ไหมยูสิบเก้า ยูสิบเก้านี่เริ่ม วุ้ยเริ่มต้นเดือนพี่แชมป์เริ่มต้นเดือนกรกฎาคมทำข่าวนี้อยู่อ่าอ่าอ่า
เริ่มต้นเดือนใช่ใช่ ชั่วโมงนี้คือวอลเลย์บอลโปรแกรมแน่นมากนะครับนะ
ของทีมชายก็เพิ่งจบไปเมื่อคืนนะจบจบที่เก้าถูกไหมฮะอ่า
แล้วจบที่เก้าใช่ไหม ชนะนิวซีแลนด์ใช่ไหม
อ่าเอวี ซี Nations Cup ของของฝั่งชายชนะนิวซีแลนด์ไปสามต่อศูนย์นะครับ
เออ ก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราก็จะมาเกาะติดกันมีรายละเอียดตรงไหน เนี่ยเห็นภาพน้องเปียโนมากับแคปหมูไปซ้อมกับ ยู สิบเก้า แล้วอะ <chuckles>
เออสองคนนี้เขาเขาเล่น
เออ
ยู สิบเก้า ได้แล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ดได้
เออ
อืม
ก็จะเป็นชิงแชมป์โลก ไทยอยู่สาย เอ กับเจ้าภาพโครเอเชียเยอรมัน
อืม อืม
อียิปต์ แคนาดา แล้วก็เม็กซิโก
รอบแรกไม่มีปัญหาหรอกอืมเดี๋ยวไปว่ากันรอบน็อกอืม
อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาอัปเดตมีอะไรก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ คุณผู้ชมนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ
ครับ
คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เราทั้งสองคนลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ